สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เช้าๆ เวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาเช้าหน่อย ตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันดี ก็ถือว่าเป็นเมอรี่คริสต์มาสถึงทุกคนทุกคนก็แล้วกันนะคะ พี่น้องเจ้าขา วันนี้เป็นวันดี ตื่นขึ้นมากับบรรยากาศที่ติดลบ 10 องศาเย็นสุดๆ ละค่ะ วันนี้ที่ประเทศสวีเดนน่ะนะคะ พี่น้องค่ะ อ่ะ เรามาเกาะติดสถานการณ์ ถือว่าเป็นเรื่องด่วนอย่างนั้นแล้วกัน มีอะไรอย่างไร เดี๋ยวมาดามหน่อยจะเอามาพูด เอามาเล่า แล้วก็เฉลยให้ฟังกับเหตุการณ์ที่บอกว่า เอ๊ะ คำว่าหมายจงหมายจับนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆ เวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะแวะกับพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เป็นข่าวด่วนอย่างนั้นแล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องขา เป็นข่าวด่วนข่าวที่ถ้าผู้คนสนใจในเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าเป็นใครอะไรอย่างไร หรือบางคนบางช่องก็จะมีการออกข่าวออกมาบอกว่ามีการออกหมายจับแล้วนะ ซึ่งอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อก็อย่างที่บอก ด่วนตามกระแสอย่างนั้นแล้วกัน ยูทูบเบอร์สายฟาดอย่างนั้นแล้วกันนะคะ พี่น้องขา ถูกออกหมายจับเป็นใครกันอะไรยังไงนั่นแหละค่ะพี่น้องขา หลายคนหลายช่องมีการออกก่อนหน้านั้นแล้วว่ามีออกหมายจับ แต่มีการไม่บอกว่าเป็นใคร หลายคนก็สงสัย มาดามหน่อยตื่นขึ้นมาก็เห็นข่าวนี้ ก็ในฐานะที่เป็นผู้ติดตามเรื่องราวนี้อยู่ ก็พอจะรู้ว่าออกหมายจับเป็นใครนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็อันนี้ก็เป็นถือว่าตามข่าวอย่างนั้นแล้วกันนะคะ พี่น้องคะ แต่มาดามหน่อยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมถึงขั้นต้องรอให้ออกหมายจับ ทำไมไม่มีหมายรงหมายเรียก ทำไมไม่มีอะไรอย่างไร มาดามหน่อยกำลังพูดถึงกรณีสี่กอ ยูทูบเบอร์สายฟาดนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นใคร เป็นใครที่รอจนถึงออกหมายจับ ทำไมไม่มีหมายลงหมายเรียก คือตามกระบวนการ อย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะ ในส่วนของสี่กอคดีที่ผู้คนไปเกาะติดสถานการณ์อะไรอย่างไร มันก็จะมีเรื่องราว แล้วก็มีการไปพาดไปพิงไปดุไปด่าไปว่าไปทอกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตามมาด้วยการมีคดีติดตัว เช่นบางคนก็อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องคะ อย่างที่มีการออกหมายจับนี่แหละ ขบวนการมันก็จะมีอยู่ว่ามีการไปพูดคุยไปด่าไปทอไปพูดพาดพิง ทำให้เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นคดีหมิ่นประมาท ไม่ว่าจะเป็น พรบ.คอม ไม่ว่าจะเป็นเอาความเท็จสู่สาธารณะประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะ ที่มีการยื่นร้องฟ้องกันในเรื่องของผู้คนที่ไปติดตามคดีสี่กออยู่ ก็มีเยอะแยะมากมายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ในบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรมากมาย แต่มันทำให้เสียเวลาอย่างนี้ไงคะพี่น้องคะ แต่ถ้ากรณีนี้ที่มาดามหน่อยใช้คำว่ายูทูบเบอร์สายฟาดเนี่ย จริงๆ แล้วก็เป็นสายฟาด การฟาดนี่มันก็สามารถที่ทำได้ทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรอย่างไร แต่หนึ่งในนั้นก็เป็นห่วงอย่างนั้นละกัน มาดามหน่อยเป็นห่วงกันแล้วกัน ในส่วนของที่มีการสายฟาดนู่นนี่นั่น พอมีการสายฟาดขึ้นมา ก็มีคนเข้าไปดู ยอดวิวก็ขึ้น ในฐานะที่ทำช่องเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ มันก็จะมีผู้คนอยู่ มันก็จะมีแรงยุแรง เสี้ยมแรงสอนแรงนู่นแรงนี่ มีผู้คนดูก็เอากันใหญ่เลยไปกันใหญ่เลย ทั้งทั้งที่ในบางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ควรที่จะไปฟาดตรงฟาดแรงขนาดนั้น มันต้องระวังถึงในสิ่งที่คดีจะตามตัวเองมานั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เกิดกับคนคนนี้ คนคนนี้คือใครคนคนนี้ก็คือ ถ้าผู้คนติดตามคดีของสี่กอสายฟาดคนนี้ก็ให้รูปลักษณ์ลักษณะของเขา รูปร่างหน้าตาหรือไม่สรรพนามแทนตัวของเขาก็บักเตี้ยบักเตี้ยนั่นแหละค่ะพี่น้องขานะทุกคนก็คงจะรู้ค่ะพี่น้องขาบักเตี้ยบักเตี้ยประมาณนั้นแหละถ้ามาดามหน่อยเดาไม่ผิดเนี่ยนะถ้ามาดามหน่อยเดาไม่ผิด น่าจะเป็นคุณธนันหรือเปล่านะคะพี่น้องคะน่าจะเป็นคุณธนันหรือเปล่าเราไม่แน่ใจอันนี้ก็คือไม่ได้ชัวร์100%แต่ข่าวมันออกมาเขาใช้ สรรพนามแทนตัว <coughs> ใช้รูปลักษณ์ลักษณะสรรพนามแทนตัวก็คือเตี้ยเตี้ยนั่นแหละน่าจะเป็นคุณธนันหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะก็รอติดตามดูคงออกมาเฉลย แต่คราวนี้ก็คือมาดามหน่อยมองว่ากับการที่ตอนที่มีการถ้าเป็นคนนี้นะตอนที่ออกมาสายฟาดจริง ๆ แล้วเราก็ควรที่จะระมัดระวัง เพราะว่าอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ย <coughs> ขอโทษขออภัยกับพี่น้องค่ะ อยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ สุ่มเสี่ยงอย่างที่ว่าแหละกับพี่น้องค่ะกับการที่ไปฟาดนู่นฟาดนี่เอาใจ FC ในบางส่วนบางกลุ่ม บางคราวชั่วขณะ มันก็จะทำให้ผลต่อเนื่องมาเกิดปัญหา ถ้าไปพูดพาดพิงถึงใครแล้ว อันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่เกิดเรื่องราวมาแล้ว มันก็ไม่คุ้มอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเป็นคุณธนันจริงเนี่ยนะพี่น้องค่ะก็คือให้ฉายาเตี้ยๆเนี่ยมาดามหน่อยก็จะแปลเป็นคุณธนันหรือซึ่งไม่มีข้อมูลใครที่ออกมาเขียนชัดเจนน่ะนะคะ ว่าเป็นใครแต่มาดามหน่อยก็เฉลยให้ว่าน่าจะเป็น ความคิดของมาดามหน่อยเองก็น่าจะเป็นคุณธนันหรือเปล่าที่บอกว่าเตี้ยเตี้ยเพราะว่าเขาพูดคำว่าเตี้ย แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่มาดามหน่อยคิดว่าน่าจะเป็นคุณธนันนี่แหละนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคือจริง ๆ แล้วสายฟาดมันก็มีหลายคนเยอะแยะมากมายอยู่ที่ว่ามันจะไปเข้าตากรรมการไปพูดพาดพิงจะทำให้หมั่นไส้ใครมากกว่าอย่างนั้นแล้วกันฉะนั้นถ้าเป็น ยูทูบเบอร์สายฟาดคนนี้มาดามหน่อยก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเขาก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอะไรอย่างไรทำไมไม่มีการคือขบวนการที่จะมีการไปแจ้งข้อหานู่นนี่นั่นจะว่าข้อหาอะไรก็ตามผิดนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม มันก็ต้องมีการที่มีจดหมายเชื้อเชิญว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องขามีจดหมายไปก็คือมีการจดมีหมายเรียกไปก่อน หมายเรียกมันก็จะมีถ้าตามระบบระเบียบจริงๆ ก็คือหมายเรียกก็จะมีเรียกครั้งที่หนึ่งเรียกครั้งที่สองถ้าไม่ไปก็ถึงจะเป็นหมายจับ แต่เอ๊ะทำไมคุณธนันถ้าเป็นคุณธนันจริงเนี่ยถ้าเป็นคุณธนันทำไมถึงไม่ ทำไมถึงไม่มามีก็รู้อยู่แล้วกฎหมาย ถ้าถือว่าคุณมีจดหมายสวยๆไปหาคุณที่บ้าน ครั้งที่หนึ่งก็คือหมายเรียกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาครั้งที่สองเขาก็ออกไปอีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะคะพี่น้องขาแต่ทำไมถึงไม่มารายงานตัว เพราะว่าการที่มีจดหมายไปหานี่มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าผิดอะไรอย่างไร หรือข้อหาอะไรที่อยู่ในเนื้อหาว่ามีการเรียกไป ก็แค่รับกับตรงนั้นแล้วก็ไปที่ตรงไหนที่เขาแจ้งนู่นนี่นั่นก็คือไปให้ปากคำนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ถ้าเป็นการที่เขาไม่ยอมไม่นู่นไม่นี่ก็มีการสู้กันตามขบวนทางศาลไป มันก็ยังดีกว่ากับการที่เรามาตามหมายเรียกนั้น ไม่ใช่มารอให้ เอ๊ะทำไมถึงมารอให้มันถึง หมายจับอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะเพราะว่าข่าววันนี้ออกมาก็คือเป็นหมายจับ ฉะนั้นก็คือจริง ๆ แล้วก็อยากฝากทุกคนแล้วกันกับการที่ฟาดอะไรอย่างไง ตอนที่ฟาดนี่ก็เข้าใจว่ากับการฟาดแล้วก็มีผู้คนดูคนที่ทำอาชีพยูทูบเบอร์นี่ก็จะมีการ มีผู้คนดูมียอดวิวก็ได้เงินได้ทองเข้าใจอยู่ แต่มันก็เพียงชั่วขณะ แต่ความปลอดภัยของตัวเองมันก็ต้องให้ระมัดระวังในการที่พูดพาดพิงแล้วทำให้อาจจะทำให้ผู้อื่นเสียหาย เอาความเท็จลงในพรบคอมนู่นนี่นั่นอะไรยังไง มันก็ต้องระวังตรงนั้นนะคะพี่น้องค่ะว่าอย่าให้เกิดปัญหา ถ้าเกิดปัญหามาแล้วมันก็จะเป็นปัญหาต่อมาถึงตัวเอง เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานู่นนี่นั่น ไม่ว่าเขาจะฟ้องร้องอยู่ที่ไหน มันก็ต้องไปตามนั้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้เสียเวลา ยิ่งในขณะที่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเงินไม่มีทองนี่มันก็จะจวบเหมาะไปใหญ่ แล้วก็อย่างเช่น สายฟาดคนนี้ก็เหมือนกันเห็นบอกว่ามีการออกมาเรี่ยไรออกมาบริจาคคนละ10 20คนละ100 200อะไรอย่างไร เพื่อเป็นการค่าเดินทางเป็นค่าทนายบ้าง เป็นค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินค่าไปค่ามาค่าโน่นค่านี่เป็นการที่หนึ่งล่ะ อาจจะไม่มีเงินเพียงพอหรือบางกระแสก็จะมองว่าเป็นการที่มีเทคนิคในการขอเงินขอทองหรืออะไรอย่างไร เช่น ขอรับบริจาคมาถ้าบอกว่ารับบริจาคมาเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของคดีค่าทนายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร คนที่เห็นอกเห็นใจ ก็จะมีการบริจาคไปเยอะแยะมากมาย มันก็เป็นเงินเป็นก้อนเป็นกำเหมือนกัน บางกระแสเขาก็มีวิพากษ์วิจารณ์มาแบบนั้นนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าพูดถึงว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มหรอกค่ะ กับการที่ ต้องเดินทางไปต้องนู่นต้องนี่เสียเวลาทำมาหากินด้วยซ้ำเสียชื่อเสียเสียงก็ว่าได้นะคะพี่น้องคะจริง ๆ แล้วก็อยากจะฝากว่ากับการที่ใครก็ตามที่มีการเป็นแบบนี้สายฟาดก็จริง การที่เอาอกเอาใจ FC ก็จริง อย่าไปสนุกครึกครื้นในการที่เย้ยวเย้ยวแล้วก็มีคดีมาติดตัวเองก็ให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะก็ยกตัวนี้เหตุการณ์นี้เป็น case study แต่ที่สำคัญก็คือในเมื่อมีหมายเรียกไป ครั้งที่หนึ่งเรียกไปครั้งที่สองเรียกไปทำไมถึงเฉยทำไมถึงไม่ action ขึ้นตอนนั้นทำไมถึงมารอ เพราะว่าการที่ออกหมายจับมันไม่ได้ออกง่ายๆ ถ้าคุณไม่ไปครั้งที่หนึ่งก็ออกครั้งที่สองมาหมายเรียกกันนะคะ พอครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามมันถึงจะเป็นหมายจับ แต่ทำไมถึงไปรอถึงขั้นที่สามนั่นคือสิ่งที่อย่างนี้มาดามหน่อยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ก็อยากเอามาเล่าถือว่าก็ถือว่าเป็นห่วงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นการที่ทำมาหากินหากินเจอกันอย่างที่ว่าสายฟาดก็ใครที่จะฟงจะฟาดอะไรยังไง ก็ให้มันระมัดระวังอย่าอินเกินไปในบางเรื่องบางราวทำให้คดีมาหาตัวเอง อันนี้ก็คือเล่าสู่ฟัง ถ้าเป็นตอนนี้ก็สรุปง่ายๆว่าคนที่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์สายฟาดที่โดนหมายจับ ก็เขาให้ฉายาว่าเตี้ยเตี้ยถ้ามาดามหน่อยแปลก็คงจะเป็นคุณธนันหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือมาเล่าสู่ฟัง ก็ขอบคุณพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องนี้หิวแสงอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ก็ฝากไว้อีกนิดนึงแล้วกันค่ะพี่น้อง ในกรณีที่สายฟงสายฟาดก็ให้ระมัดระวัง ก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เป็น case study ได้ เจอปัญหาแล้วก็ต้องชนกับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหา หรือไม่ก็พอได้หมายเรียกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันเป็นหมายจับอยู่แล้ว ต้องเข้าใจตรงนั้น อันนี้คืออยากฝากไว้ให้ทุกคนพึงระวัง แล้วก็จริง ๆ แล้วก็ฟาดได้ก็ให้มันน้อยๆ ให้มันเบาๆ ในกรณีที่ไปพาดพิงถึงคนอื่น แล้วเขาจะเอาเรื่องเอาราวได้นะคะพี่น้องค่ะโอเค ก็พอหอมปากหอมคอก็รอดูว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นห่วงแล้วกัน ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ